ครับ
สวัสดีค่ะแอนอีกค่ะ
เอาลงแบบไหนครับ
ส่ง
มันส่งคลิปได้กี่นาที
หัว
ถ้าไล่นะครับ
เอาเสือพาไป
หัวเจ้าไทยไว้เจ้ามาส่งให้ผมนะผมสิบอกเฟซเจ้าดอก
4 นาที
ถ้าหากว่ายังก็ใกล้เคียงเราได้เลยเนาะ
ให้กล้อง
ตั้งไว้แล้วแล้วนี่
อันนี้ตั้งให้ผมนะ
นะครับนี่ได้อยู่
พื้นนี้
พวกมันพันธุ์ประกอบเจ้ากัน
จักพอขึ้นกับจัก
แล้วก็ใจขาวเนี่ย
ตั้งกล้องมานะ
มันมีสั่งเอามานะเอามาอยู่เลย
อืม
เอาลงมาตั้ง
ไล่ตั้งบ่เห็น
ตั้งนี้ที่ของผมจะลง
ลุงมันเลงกว้างตั้งบนเลย ว่าลุงฝั่งลุงมัน อะไรหรอ
เอาดิบบ่ได้เตรียมกันเลยเอาสดๆจากใจจริงเลย
แม่ค่ะ
มันจังมีอ่ะเขาหาไป
มันเป็นแนวสอบเนาะ
เมื่อไหร่เขายังกัน
ผมเอาจากใจเลย
ไปเพลงบอกเขาบอกปกติเขาธรรมชาติ
นั่งลงเลย
เรื่องธรรมดา
นั่งกล้อง
กล้องผมเปิดหรือเปล่า ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็มาบอกบุญนะครับผู้ ถือว่าลุงพลป้าแตนทีมงานเป็นคนใจบุญใจกุศลวันนี้เรามาบอกบุญนะครับ จะทำผ้าป่านะครับผ้าป่า ครับซื้อคอมพิวเตอร์ให้โรงเรียนกุลคำพิทยาคารนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเนี่ยก็มี10เครื่องนะครับไม่เพียงพอแก่นักเรียนนะครับไม่เพียงพอ นักเรียนห้องหนึ่งก็มี40คน แต่คอมเรามี10ตัว สรุปแล้ว4คนต่อเครื่อง ทีนี้ทางโรงเรียนเลยได้ปรึกษาคณะกรรมการผมเป็นประธานนะครับเป็นประธานคณะกรรมการการศึกษาโรงเรียนกุลคำพิทยาคาร เลยได้ประชุมกันนะครับเพื่อให้เด็กเราได้ มีคอมพิวเตอร์เพียงพอครับในการศึกษาเราเรียนนะครับเนาะทุกวันนี้ต้องให้ทันสมัยนะครับเราต้องเด็กเราต้องอัปเดตตัวเองตลอดนะครับฉะนั้นเลยทางหลวงพ่อก็ได้ประชุมร่วมนะครับพระเดชพระคุณพระยานสิทธาจารย์ นะครับไปประชุมร่วมว่า จะทำผ้าป่าในวันที่25 มีนา นะครับ ที่จะถึงนี้ครับ25 มีนา 2567 นะครับซึ่งศิษย์เก่า ก็ได้ส่งข่าวทุกรุ่นนะครับฉะนั้นวันนี้เราก็มาหาทาง ลุงพลป้าแตนนะครับเพื่อจะได้ช่วย นะครับช่วยให้เด็กเราได้มีอุปกรณ์ทางการศึกษาให้เพียงพอ ครับฉะนั้น ซึ่งเราก็เคยทำบุญตลอดเนาะลุงพลป้าแตนทำบุญตลอดนะครับ
ครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นผ้าป่ากฐินที่ผ่านมาที่โรงเรียนสรศรีก็ได้เกือบ400,000เนาะทางทีมงาน ถือว่าเป็น FC เราเป็นคนใจบุญใจกุศลนะครับ ทำแล้วให้เด็กเราได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ได้บุญนะครับลูกหลานเรารุ่นต่อรุ่นนะครับรุ่นนี้จบไปรุ่นใหม่เข้ามานะครับคอมเราคือผู้เสียง่ายเนาะ ได้ประมาณ10 ปีเนาะ
น่าจะหลายปีแล้วก็ดูแลดี
ครับ
ซ่อมได้
ซ่อมได้
ครับเพื่อให้ลูกหลานเราได้
แต่
ได้เข้าถึงนะครับเข้าถึงนะครับการศึกษาทุกวันนี้นะครับต้องใช้คอมพิวเตอร์ ครับฉะนั้น วันนี้ก็ทีมงานนะครับฝากทาง FC เรา ทุกท่านที่อยู่ต่างแดน FC ลุงพลป้าแตนนี่แหละทีมงาน
ครับ
ครับตามกำลังศรัทธานะครับตามกำลังศรัทธาครับรวบรวมเลขที่บัญชีของโรงเรียนก็มาให้แล้วล่ะได้หรือเปล่าป้าแตน
นั่นแหละค่ะถ่ายไปแล้ว
ครับทางให้ทางลุงพลป้าแตนได้ประสานทาง FC เรา
ครับ
ครับกำหนดการ วันที่ 25ครับเริ่มรับ ผ้าป่านะครับ25ตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับตอนเย็นก็มีการ สังสรรค์กันเล็กน้อยนะครับ ตอนเช้าก็ เวลาประมาณ 7 นาฬิกาก็ทำบุญตักบาตรที่วัดในวันที่ 25นะครับ ครับแล้วจากนั้นทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วก็รับบริจาคทั่วไปนะครับจนถึง 18 นาฬิกา
ครับ
นะครับศิษย์เก่าคงจะมาร่วมเยอะนะครับ เราเคยทำผ้าป่าโดมมาแล้วครั้งหนึ่งล่ะก็ได้หลายเกือบล้านครับ
และเลขบัญชีท่านนายกบอกก็ได้ครับบอกผ่านได้เลย เขาจะได้
เหมือนกัน
ได้เหมือนกันไหมคะ
ครับ
ครับเลขที่บัญชีนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ นะครับเลขที่บัญชี 02022971302 4 นะครับ นี่ครับ เป็นกองทุนผ้าป่าคณะกรรมการสถานศึกษาและศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านกุลคำ
ครับ
ซูมเข้ามาใส่เลย
กระจายข่าว
ย้ำบัญชีนะคะทุกคนบัญชีธนาคารธกสนะคะธกส เลขที่บัญชี 02022971302 4ไม่ได้บอกหัวได้พี่น้องเลย
เรามีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนครับซื้อคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ได้ทำสิ่งอื่นใดนะครับคอมพิวเตอร์พร้อมอุปกรณ์พ่วงเนาะหลายอย่าง
ใช่ค่ะมันจะคงจะครบแหละ
มันมีหลายอุปกรณ์พ่วงพวกสายพวกอะไรก็เอาในนี้
ครบชุดนะครับ
ครบชุดประมาณ
CPU มีทั้งอะไรทุกอย่าง
เครื่องละ20,000นะครับแต่เรา FC เราก็ไม่ว่าเอาเป็นเครื่องละ ก็ร่วมบริจาค
รวมกัน
รวมกัน
แล้วก็ทางโรงเรียนก็จัดสรรกัน
แต่หลวงพ่อพยานถึงจารย์นี่
ได้
เพื่อนให้3เครื่อง
หลวงพ่อให้มา3เครื่อง
กับหลวงพ่อรองหน่อย2เครื่องกับสาธุกับหลวงพ่อ
สาธุเลยค่ะ
ครับ
ครับ
เราก็ตามกำลังศรัทธาเรานี่แหละ
ใช่
คือปวกนะครับปวกเห็ดโพ่นก็เอาคนละนิดละหน่อยก็เป็นพวนมันก็ใหญ่
<laughs>
ใจบุญใจกุศลเนี่ยรวบรวมตามกำลังศรัทธา
ครับ
ห้ามทำเกินกำลังนะครับมันไม่ได้บุญไม่ได้กุศล ไม่ใช่ว่ามี
ศีลข้อหนึ่งเลยนะท่านนายก
ครับ ไม่ใช่ว่ามี1,000 บาทแล้ว
การเบียดเบียนตัวเองก็คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตครับคือศีลข้อหนึ่งเลยที่เรานับถือกันครับ
หรือว่าเราดูที่ผมติดตามก็เป็นคนใจบุญใจกุศลทุกท่านแหละลุงพลป้าแตนพร้อมทีมงาน เรา มีบุญที่ไหนไปที่นั่นนะครับ อยู่ภูเขาอยู่ไหน
ครับ
คือ
ไปหมด
จริงๆ FC เราอ่ะจริงๆถ้าหากว่าไม่ได้มาร่วมทำบุญกับเราท่านก็หาเวลาทำบุญข้างนอกอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
พอท่านเห็นว่าเราทำบุญทำความดีตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้ ท่านก็เลยสนับสนุนแล้วมันเห็นด้วยเห็น
ครับ
ครับ
ผ่านกล้องผ่านสื่อผ่านทุกอย่าง คือไม่มีอุบอิบไม่มีอะไรท่านก็เลยมาเรื่อย
ครับ อยู่ต่างแดนก็ทำบุญได้ครับตอนทาสีวัดกุลคำนะครับอยู่ต่างแดนโอนมา
ครับ
FC ลุงพลโอนมาเยอะอยู่
ๆอืม
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็ทางผ่านทางอันเสียบอยมุสดเนาะ
ครับ
บุญ
ก็เพิ่นก็เอาไปถวายให้วัดนะได้บุญได้กุศล
บุญ แม่นค่ะ
อยู่เมืองนอก ยังมีดินถมวัดอยู่เมืองนอกยังมีดินมาถมวัด
ครับ
ตรงไหนเป็นหลุมนะครับผม
ครับ
บุญใครทำใครได้
ผู้ใหญ่เหมาพูดหน่อยครับฝาก FC ครับให้ผู้ใหญ่ผู้นำชุมชน
ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มากับท่านนายกนะครับ มาบอกบุญกับลุงพลป้าแตนแล้วก็
ครับ
FC ทั่วโลกนะครับ ซึ่งโรงเรียนกุลคำพิทยาคาร ท่านก็ทำประป่าซื้อคอมพิวเตอร์ ผมก็เป็นศิษย์เก่านะครับ
ครับ
โรงเรียนกุลคำพิทยาคาร
เพราะโรงเรียนตำบลต้องศิษย์เก่าเยอะอยู่แล้ว
ครับ รุ่นพศ16นั่นแหละครับ
<laughs>
รุ่นนี้ก็จะมี
ผมก็ศิษย์เก่า
ครับ
ได้ดีก็มีเยอะนะครับ ก็ บางท่านก็เร็วบ้างของผมนี่นักเรียนท้ายแถวนะ <laughs> ดีบ้างเร็วบ้างเข้าเรียนบ้างนะครับสุดท้ายเราก็ตั้งใจทำความดีก็
ครับ
ได้ทำความดีแล้วก็ฝาก FC ทุกท่านลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ ที่ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ
ครับ
วันนี้ศิษย์เก่ามาเอง
ครับ
ครับ
ผู้ใหญ่เทิดครับ
เยอะ
นี่เหมาว่าเวิร์ดแล้วกัน
คือผู้ใหญ่เหมาล่ะคือกันนั่นแหละ
ก็สิคือกันนั่นแหล้วเนาะ ครับก็สวัสดีนะครับก็
คือกันกันกัน
FC ลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็ YouTube ทุกช่องนะครับแล้วก็ที่เป็น สื่อกลางนะครับที่นำเสนอ นะครับก็มาพร้อมกับนายกผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์ในตัวแทนในนามผู้นำพื้นที่นะครับก็มาขอ บุญขออานิสงส์จาก FC ลุงพลป้าแตน นะครับในงานพระป่านะครับพระป่าโรงเรียนมัธยมนะครับในวันที่ 25 นะครับวันเดียวจบเกมเลยนะครับก็ตั้งแต่เช้านะครับกิจกรรมทำบุญ นะครับช่วง ประมาณตักบาตรช่วงเช้าเสร็จแล้วก็รับประทานอาหารแล้วก็จะ รับต้นเงินนะครับแต่ละสายแต่ละรุ่นนะครับที่มาร่วมมาทอดมาถวาย แล้วก็จะมีกีฬาด้วยได้ยินว่าอาจารย์ คณะทางโรงเรียนก็มาหาที่บ้านผมเมื่อวาน นะครับก็จะมีกีฬา
ครับ
สัมพันธ์ด้วยนะครับก็อยากจะให้ลุงพลลงไปเตะด้วยนะก็ทีม
โอ้ เอาวิ่งเลย
ผู้นำพื้นที่กับคณะครู
มีกีฬาเนี่ย
ศิษย์เก่าอะไรเนี่ย
ตอนนั้นนะผมเล่น
VIP
เล่นในสนามมาเล่นเต็มที่
นิดๆหน่อยๆนะครับลงสัก5 นาที 10 นาทีไม่ได้ว่าจะเอาจนชนะ
ครับ
ผมออกชุดให้ 50
นิดๆหน่อยๆนะครับก็จะมีกีฬาเล่นไปด้วยแล้วก็
50ชุด
เพิ่นมาขาย
รับยอดบริจาคไปด้วย
อ๋อ
เอาแต่เสื้อ
แล้วก็กินข้าวกินน้ำอะไรด้วยกัน
50
ครับ
จนถึงตอนเย็นก็ร่วมค่าแรงด้วยกันเสร็จกิจกรรมทั้งวันแล้วก็คือจบนะครับวันที่ 25 วันเดียวนะครับก็ฝาก
ครับ ครับ
FC ทุกท่านนะครับที่อยู่ ต่างแดนต่างประเทศนะครับ ก็ช่วยตามกำลังศรัทธานะครับ ได้น้อยได้มากเท่าไหร่ก็ไม่ได้ว่านะครับ ก็จะได้ทำบุญก็ ครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ก็รีบเก็บรีบทำนะครับ แต่ถ้าหมดเวลาเมื่อไหร่ เราจะก็มานั่งนึกถึงตอนที่เราจะ
ตายแล้วบ่ได้ทำบุญเลย
ตาย คิดถึงความดีของเราเราก็จะมีสุขนะครับ อันนี้ผมเคยมีประสบการณ์ป่วยไม่สบายมา ไม่ได้อยากได้เงินไม่ได้อยากได้อะไร ก็นึกถึงแต่ความดีความหลังที่ผ่านมา ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ถ้าผมมีโอกาส ผมก็อยากจะทำดี ก็ผมก็ได้มาเป็นผู้นำเนี่ยผมก็ด้วย
ครับ
ประสบการณ์ของตนเองนะป่วยไม่สบายมาไม่ได้อยากได้อะไร ขอแต่สุขภาพแข็งแรงเราเมื่อเรามีโอกาสเราก็ทำเก็บออมรอมริบไปตามกำลังศรัทธาเรานะครับ
ครับ
ก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ
ครับบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันแห้งบ่ได้คือไม้ผ่ากลาง คือดังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กินครับผู้เฒ่าสอนน่ะใครทำใครได้ครับทำบุญครับ ครับได้ครับครับ
แล้ว